ครับพี่ครับน้องครับก็สวัสดีเด้อครับเด้อผู้เฒ่าพันชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีนะครับก็หลายมือแล้วครับบ่ได้ลงคลิปนะครับเรียกว่า มัวแต่ตับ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 ตีทอยนะครับให้พี่ให้น้องอันชาวผึ่งจะเอาไปขึ้นผึ่งนะครับก็ มาทุกวันนะครับวันละสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับบางวันก็มาเป็นร้อยนะครับทอยทอยนะครับที่ใช้ขึ้นผึ้งนะครับวันนี้ก็เลยว่า ว่างๆนะครับก็เลยออกมา ชมสักหน่อยนะครับมาป่ามาโคกพอมันเย็นๆนะครับอยู่บ้านร้อนนะครับเอออยู่หน้าเตาไฟไม่ต้องถามว่าขนาดไหนนะครับก็ลังงามๆนะครับกำลัง ดีนะครับเรียกว่า อย่างนี้นะครับแต่ว่าน้ำท่ามันที่เป็นจังไดแต่ว่าช่วงนี้นะครับดอกหมอกดอกไม้ก็ออกแล้วหวังว่าสิได้น้ำได้ท่าพอดีว่าที่ลองขวัญลองทอยน้ำนะครับเออว่ามันเป็นจังไดจริงๆแล้วมันก็พอไตพอขึ้นได้อยู่ครับแต่ว่าก็จะเอาขวัญเอาทอยไปตีเพราะมันเสพๆแรงนะครับฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อไปเบิ้งน้ำกันครับว่ามันเป็นจังไดนะครับมันสิพอได้บ่โอเคครับกำลังใจเด้อ ครับผม ป่านี่ไม่ต้องถามนะครับก็ทางเสือผ่านดีๆนี่เองนะครับเรียกว่า มาก่อนได้ก่อนนะครับมาก่อนลนก่อนนะครับช้าหมดอดได้อะไรประมาณนี้นะครับ นี่นะครับต้นที่ว่าจะตีท้อยนี่พี่น้อง ถึงก็เริ่มมีน้ำมีทาแล้วครับเอาเป็นว่าบ่ได้ล้างก็ได้น้ำนะพี่น้องมันก็พอมีกิ่งมีก้านขึ้นอยู่ดอกครับเออ เพียงร้อยผู้ใดขึ้นไปล้นอีกเนาะนี่นะครับอืมเอา เออ มันที่พอได้บ่นะครับโอ้ร้อยกิ่งไม้อันแห่ง นะครับร้อยครบนั่นละ มันเป็นจังไดนะครับลองขึ้นไปเบิ่งดู เอาพี่น้อง โอ้ โอ้น้ำสวยเด้พี่น้อง น้ำสวย เอาแต่น้ำก็ได้ตัวพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้อง ไม่เจอรังใหญ่หรอกครับเจอแต่รังมอมอแม่แม่ โอ้ เลาะเจาะแจ๊ะ ครับรังอย่างใหญ่เลยดูดู <laughs> ซัมมิมนี่พี่น้องเลย เออรังซัมมิมรังซัมมิม เอาขาวอยู่พี่น้อง โอ้ขี้ม้วน น้ำได้คำหนึ่งพี่น้อง โอเคครับโอ้รังงามรังใหญ่นะครับคุณพี่เขาบอกนะครับ เจ้าของหาไม่เห็น นะครับต้องแบ่งเขามันถึงจะได้ กินฮือฮือฮือ น้ำ โอ้ยเจาะแจ๊ะครับ น้ำแค่นี้ น้ำ น้อยกว่าลังเมื่อกี้อีก ครับพี่น้องครับโอ้ย ท่าทางสิมุนบ่ไหวแล้วครับเพราะว่า แดดโอ้ยร้อนคักร้อนแน่นะครับ ร้อนแบบสุดๆนะครับฝนฟ้าก็โอ้บตกนะครับ สามหังนะครับน้ำรวมกันได้แต่ขวดหนึ่งเนี่ยนะครับ สุดยอดพี่น้องเอ้ยฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจด้วยครับเด้องานของผู้เฒ่าพันชลาหน้าตาดีหน้าตาสุดยอดนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เรียนเชิญนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ก็พานพึ่งพงทซานประแดกนะครับหรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ก็ทซานประแดกแฟนเพจนะครับกลิ่นเกสรป่าทาง YouTube สวัสดีครับ